อุบัติเหตุ สามารถเกิดได้ทุกเมื่อ และการเตรียมความพร้อมรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน เราจะพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
สิบเจ็ดสิบแปดไร่ครับตอนนี้ นอนในเล็กครับ ครับผมครับครับผมชนชนกัน ฮัลโหล ไฟไหม้ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ รถ
ทางมีประชาชนพลเมืองดีโทรไปที่หมายเลขหกเก้านะ ตอนนี้ได้ยินเสียง นะครับตอนนี้ คุณหมอทราบว่า
โอเคใครมาถึงแล้วบ้างนี่
นี่น้องแก้วกับต้นตาลครับ
โอเคดับเพลิงมายัง
ดับเพลิงมาแล้วครับ
ดับเพลิงมาแล้วเหรอโอเค
ช่วงนี้ดับเพลิง
โอเคประมาณยี่สิบคนเนาะโอเคเดี๋ยวหมอขอให้นนตาลคนนึงไปเรียกปอพดับเพลิงมาคุยกับหมอเลยค่ะโอเคได้ค่ะนะคะตำรวจ โอเคค่ะ Capacity แล้วคือเราสามารถนำส่งที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ทุกคนเลยนะคะเคยส่งโรง หัวหน้าทิทเมนต์หมอทราบสถานการณ์นะจ๊ะสีเขียวหนึ่งคนพยาบาลหนึ่งคันนะคะไปส่งโรงพยาบาลปลายทางที่ร้อยเอ็ดค่ะ
นะครับตอนนี้ท่านนายกนะครับเทศบาลตำบลโนนตาล
คนเดียวน้องตาลเหลือกี่คน
ตอนนี้นะครับคนไข้สีแดงครับจะขึ้นบนรถ
สองคนใช่ไหม
รถขั้นสูงรถ
เบอร์เนาะเบอร์
นะครับตอนนี้ผู้บาดเจ็บคนที่สองนะครับ สีแดง
หนึ่งรายยี่สิบห้าปีพูดได้นะครับ ออกแซดได้เก้าสิบสี่อาการเบื้องต้นก็คือมี แผนส่ง ซี ที นะครับ ซี ที เบ
เป็นยังไงบ้างถึงห้องผ่าตัดแล้วนะคะ
ปวดมากค่ะปวดมาก
ปวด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 มากค่ะปวดค่ะค่ะถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วจะได้ค่ะ
สไลด์บนนะคะ
สไลด์บน